สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอาหารคลีนนะคะอาหารคลีนนะคะเป็นอาหารที่กินแล้วดีต่อสุขภาพนะคะเสริมสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายนะคะช่วยบำบัดอาการเจ็บป่วยได้ดีสามารถช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีนั่นเองค่ะซึ่งนะคะวัตถุดิบอย่างหนึ่งนะคะที่นิยมใช้กันในอาหารคลีนนั่นคือน้ำมันนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็คือเป็นน้ำมันมะกอกนะคะซึ่งเราเลือกน้ำมันมะกอกอย่างไรสำหรับอาหารคลีนและน้ำมันมะกอกมีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายและช่วยให้ลดน้ำหนักได้จริงหรือไม่เราไปดูกันค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะน้ำมันมะกอกนะคะเป็นน้ำมันคุณภาพดีนะคะที่คนรักสุขภาพโดยเฉพาะคนกินเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการทำอาหารอันดับต้นๆของบรรดาน้ำมันนะคะเพราะมีคุณสมบัติเป็นไขมันไม่อิ่มตัวสูงนะคะที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีมีสาร antioxidant และฟลาโวนอยด์ค่ะช่วยป้องกันโรคต่างๆได้ดีนะคะน้ำมันมะกอกแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆได้แก่1นะคะน้ำมันมะกอกที่ผ่านการสกัดเย็นนะคะไม่เหมาะกับการใช้ผ่านความร้อนแต่ใช้ทำอาหารประเภทสลัดหรือหมักเนื้อสัตว์ได้ดีค่ะและอีกอย่างคือน้ำมันมะกอกที่ผ่านการสกัดโดยการกลั่นนะคะซึ่งจะเหมาะกับการทอดและการผัดและทำขนมอบต่างๆนะคะที่ต้องการใช้ความร้อนนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามาดูประโยชน์ของน้ำมันมะกอกนะคะว่ามีอะไรกับร่างกายและกินน้ำมันมะกอกดีอย่างไรมั่งค่ะ1ค่ะช่วยลดความอ้วนค่ะหลายคนนะคะมักคิดว่าน้ำมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคอ้วนน้ำหนักขึ้นแต่รู้หรือไม่นะคะน้ำมันมะกอกสามารถลดความอ้วนได้นะคะจากงานวิจัยหลายที่นะคะพบว่าผู้ที่บริโภคอาหารที่มีน้ำมันมะกอกร่วมกับการรับประทานอาหารไขมันต่ำรวมถึงออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะสามารถทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้มากกว่าผู้ที่อดอาหารทั่วไปนะคะจากน้ำมันมะกอกนะคะมีส่วนช่วยกระตุ้นสมองค่ะที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมไขมันทำให้ร่างกายไม่อยากรับไขมันเพิ่มนะคะจนทำให้เคยชินและสามารถลดน้ำหนักได้ดีมากกว่าการลดอาหารนั่นเองค่ะ2ค่ะต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ภายในน้ำมันมะกอกนะคะประกอบด้วยสารไลโคปีนนะคะซึ่งมีมากในมะเขือเทศเหมือนกันนะคะจะมีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะและลดสารออกซิเดชันนะคะทำให้สุขภาพผิวที่ดีขึ้นผิวหนังอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะริ้วรอยลดเลือนและยังลดสาเหตุของการเกิดสิวได้อีกด้วยค่ะ3ค่ะบำรุงหัวใจนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะประกอบด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวอยู่เป็นจำนวนมากค่ะโดยมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ LDL ได้นะคะควบคุม LDL ให้ต่ำลงนะคะช่วยให้ไขมันในเลือดลดลงนะคะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจรั่ว นะคะ เป็นต้นค่ะ 4 ค่ะ ควบคุมความดันโลหิตสูงนะคะ น้ำมันมะกอกประกอบด้วยนะคะกรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย และกายไม่สามารถผลิตขึ้นเองได้ค่ะ โดยมีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิตของร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ และสารโพลีฟีนอลนะคะ จะช่วยปรับการทำงานของหลอดเลือดหัวใจของคนที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ ให้กลับมาเป็นปกติค่ะ และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคโลหิตสูงนั่นเองค่ะ 5 ค่ะ บรรเทาอาการท้องผูกนั่นเองค่ะ น้ำมันมะกอกมีส่วนช่วยรักษาความผิดปกติในช่องท้อง หรือภาวะท้องผูกต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการถ่ายอุจจาระไม่ออกถ่ายไม่สุด อุจจาระเป็นก้อนแข็งหรือขับถ่ายลำบากนะคะ สามารถนะคะเลือกรับประทานน้ำมันมะกอกนะคะ บริสุทธิ์เพื่อแก้อาการเหล่านี้ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ น้ำมันมะกอกมีส่วนประกอบของแคลเซียมนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ ลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนนะคะทำให้มีมวลกระดูกเพิ่มมากขึ้น ช่วยให้ร่างกายดูดซับแคลเซียมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถเอาไปทำเมนูได้เยอะมากๆนะคะสำหรับน้ำมันมะกอกไม่ว่าจะเป็นเมนูอบขนมนะคะ รวมถึงนะคะเมนูผัดเมนูทอดต่างๆนะคะ โดยนาบกับกระทะก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ ทีมงานรักสุขภาพหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี